รู้ไหมครับว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเมื่อเป็นโรคเบาหวานคืออะไร คำตอบก็คือการเกิดโรคแทรกซ้อนไงครับ เนื่องจากเมื่อน้ำตาลในเลือดสูง จะส่งผลให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายเพิ่มขึ้น จึงมีผลเสียต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นดวงตา ไต และปลายประสาทส่วนต่างๆครับ ดังนั้นการควบคุมน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกตินะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะคนที่เป็นโรคเบาหวานมีโอกาสเกิดอาการแทรกซ้อนได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งวิธีโดยปกติที่ต้องปฏิบัติก็คือการควบคุมอาหารการกิน เลือกกินอาหารที่ดี เพิ่มอาหารที่มีกากใย หลีกเลี่ยงของหวาน ลดแป้ง ควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และดื่มน้ำให้มากขึ้น รวมทั้งตรวจสุขภาพเป็นประจำครับ นอกจากนี้นะครับยังมีวิธีที่น่าสนใจและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกยอมรับก็คือการใช้สารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า อัลฟาไลโปอิกแอซิด ครับ ที่มีการศึกษาพบว่าช่วยลดและป้องกันภาวะอาการแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอาการปลายประสาทอักเสบนะครับ ซึ่งจะทำให้ชาตามปลายมือปลายเท้า รวมทั้งลดโอกาสในการเกิดต้อกระจกที่มีสาเหตุมาจากการเป็นเบาหวานด้วยครับ อัลฟาไลโปอิกแอซิด นะครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ละลายได้ดีทั้งในน้ำและไขมัน จึงช่วยป้องกันเซลล์ต่างๆในร่างกายได้เป็นอย่างดีครับ และทำให้เซลล์ต่างๆเผาผลาญน้ำตาลเป็นพลังงาน และทำลายอนุมูลอิสระที่เกิดจากการย่อยสลายของน้ำตาลในร่างกายได้ด้วยนะครับ และหากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสารอาหารที่ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทันทีนะครับ ที่ ไลน์ แอท เมก้าวีแคร์ เรามีเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญรอให้คำตอบทุกคนอยู่ครับ
Mega We Care.